ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบใน changmuns โดยดร phongthon ธาราไชย และน้อง mameaw ไอริน สนับสนุนโดย C-Panel ผนังคอนกรีตสำเร็จรูประบบ Fully Automatic มาตรฐานสูงสุดในไทย ช่วงช่างคุย
เข้าสู่ช่วงช่างคุยค่ะ มาต่อนะคะ จาก หก อันดับข่าววิศวกรรมของเราเมื่อกี้มาถึงอันดับที่ สี่ ค่ะ รถตกจากอาคารจอดรถที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปิ แต่เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปข่าวเมื่อกี้ลืมค่ะพี่หนึ่ง
อ่านเอส เอ็ม เอส ซะหน่อยไหม
เรากลับมา เอส เอ็ม เอส กันก่อนดีกว่าลืมเลยตั้งหน้าตั้งตาอ่านข่าวแบบจริงจัง
ครับ ตอนนี้เราครับผมตอนนี้เราถามว่าฟังรายการเราอยู่ที่ไหนนะครับ ช่วย เอสเอ็ม
ค่ะ
เอส มาบอกด้วยที่
หลายท่านเลย
สี่แปดสาม
แปดหนึ่งศูนย์หก นะคะสี่แปดสาม
นะครับ
แปดหนึ่งศูนย์หกตอนนี้
บอกชื่อท่านมาด้วยแล้วก็บอกว่าฟังจากอยู่ที่ไหนมาด้วยก็จะดีมากเลยนะครับ
ค่ะ มาจากต่างจังหวัดก็หลายท่านนะคะ มีเมื่อกี้อยู่สมุยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
สงสัยน่าจะฟังจากแอป ซึ่งในแอปเนี่ยก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะคะ หนึ่งร้อยหก Family News นั่นเอง
จริงๆแล้วมันใช้ใช้โปรแกรม Radio Thai ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดไม่โปรแกรมที่ว่าก็ได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
นะครับ จาก เจ็ดแปดหกสาม นะครับ บอกว่าจากคุณทิพรัตน์นะครับ ฟังอยู่จากสตูลเลยนะครับ
อืม ขอบคุณนะคะที่ฟังกันติดตามกันค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้มีจากเชียงใหม่ด้วยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบๆนะครับ
อืม นี่นี่นี่มีมีมีนี่ค่ะ ท่านนี้นะคะ ศูนย์หนึ่งสองแปด ฟังรายการอยู่ที่ร้านกาแฟเวียดนามถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทอง อืม
ครับ
ฟังไปดื่มกาแฟไปชิลๆนะคะ จิบลาเต้เบา
ครับ แล้วก็มี หกเก้าสามเจ็ด นะครับมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับ
ๆค่ะ
คุณ
ค่ะ
ปพันศักดิ์หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ทองดอนเถิงนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าอย่าลืมด้วยนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้ว บอกว่าคุณอยู่ที่ไหน ฟังรายการเราที่ไหน อย่าลืมวงเล็บชื่อของคุณมาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ทางรายการของเราเนี่ย เขาโทรไปเซอร์ไพรส์และแจกเสื้อให้กับคุณเนี่ย เราจะเรียกชื่อไม่ถูกใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
ครับผม ตอนนี้เสื้อวิศวกรที่ดีเนี่ยเหลืออีก สิบห้า ตัวเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำทำการร่วมกันจับ iPad นะครับ
อืม จับ iPad นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเบรกสุดท้าย
ครับผม
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก เตรียมรอพูดคุยกับอาจารย์ธเนศค่ะ เอาล่ะ กลับมาพูดกันดีกว่าค่ะ อันดับที่สี่ ข่าวนี้หลายๆท่านแบบว่าเป็นข่าวที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ได้ทราบข่าวกันเป็นอย่างดีเรื่องของรถนะคะ ตกมาจากอาคารจอดรถที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปินั่นเอง ข่าวนี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เมื่อปลายปลายปีที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเอง
ครับอันนี้เกิดปลายปี
ก็สภาพเนี่ยเป็นรถเก๋ง Honda Stream สีบรอนซ์นะคะ พัดตกจากอาคารจอดรถของเดอะมอลล์บางกะปิ สภาพรถนี่พังยับเยินเลย แล้วก็เห็นบอกว่าล่าสุดที่เขามีการพูดคุยกันออกมาว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมีการตรวจสอบว่าพบขวดน้ำอยู่ใต้แป้นเบรกด้วย แล้วก็ด้านหัวเนี่ยไปขัดอยู่ที่บริเวณคันเร่งด้วย
อันนี้ก็อย่างที่บอกคือก็ค่อนข้างใช้จินตนาการดีนะครับ
เดี๋ยวเรากำลังนึกภาพตามนะคะ หลายๆท่าน ท่านผู้ฟังลองเอาแบบว่าขวดน้ำไปอยู่ใต้เบรก แล้วก็หัวขวดน้ำเนี่ยมาอยู่บนคันเร่ง
อันนี้ก็อันนี้คุณ mameaw ไปทำการทดลองเองนะครับ
<laughs>
ก็อันนี้วันก่อนเราคอมเมนต์เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของกำแพงไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกำแพงของ พวกนี้อ่าโรงจอดรถเนี่ยปกติแล้วกำแพงมันมีหน้าที่เอาไว้สำหรับกันตกใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไว้รับแรงเพราะฉะนั้น
กั้นเฉยๆ ค่ะ รับน้ำหนักอืม
ก็เป็นอย่างที่ว่านะครับแต่ว่า เข้าใจว่า ควรจะมีการเสริมเหล็กเหมือนกันคือเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเกี่ยวกับกำแพงที่จอดรถเนี่ยก็ยังไม่มีการ มาพูดคุยหรือทำให้ออกเป็นมาตรฐานที่จริงจังสักทีนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าถ้ารถชนลงไปแล้วมันก็น่าถ้ามันมีเหล็กเสริมอยู่ด้วยอยู่ด้วยเนี่ยมันก็จะ คงจะไม่เป็นเหตุอย่างนี้หรอกครับเพราะมันอันนั้นไม่มีไม่มีเหล็กอยู่เลยนะครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นกำแพงปูนเฉยๆไม่มีการเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ถ้ามีเพิ่มขึ้นก็อาจจะแข็งแรงเพิ่มขึ้นได้นิดนึง
ใช่กำแพงปูนเฉยๆอืมครับผม ครับ
ต่อมาค่ะ อันดับที่สาม ข่าวนี้น่าสลดใจเช่นกัน กระเบื้องปิดผนังห้างเซ็นทรัลขอนแก่นหล่นลงมาทับนะคะ ใส่ลูกค้า อันนี้เราเคยพูดถึงข่าวนี้ไปแล้วแล้วก็
อันนี้ก็เกิดปลายปี
เคยถามอาจารย์ธเนศไปด้วยว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะอะไรยังไง แต่ว่าเดี๋ยวอ่านข่าวให้ฟังคร่าวๆก่อน อันนี้เกิดมาจากว่า ผู้เสียชีวิตนะคะ กับลูกชายอายุ เก้า ขวบและเพื่อนผู้เสียชีวิตเนี่ย เขาไปที่เซ็นทรัลขอนแก่นกัน จริงๆแล้วเหมือนแบบว่าจะไปทำการส่งลูกไปเรียนที่สกลนครด้วยนะคะ แล้วก็แวะรับประทานอาหารที่นั่น ในระหว่างนั้นเนี่ยยืนอยู่ที่บริเวณนั้น แล้วก็มีแผ่นยิปซัมติดผนังขนาด หนึ่งจุดสอง เมตร ยาว สองจุดสอง เมตร จากกันศาสตร์ชั้น สี่ หล่นลงมาใส่ทั้งสามท่าน ซึ่งเขาบอกว่าแผ่นยิปซัมเนี่ยถึงจะไม่หนักมาก แต่ด้วยความที่ว่ามันใหญ่ แล้วก็มันตกลงมาจากที่สูง มันก็เป็นอันตรายอย่างที่เห็น
ครับผมเรื่องนี้อาจารย์ธเนศได้ให้ความเห็นไว้ว่าในกฎหมายตรวจสอบอาคารเนี่ยได้มี บอกว่าให้ตรวจสอบทุกปีอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ระบุโดยตรงว่าให้ตรวจสอบในชิ้นส่วนที่เป็นองค์ประกอบอย่างเช่นตัวสำหรับตกแต่งด้านนอกนี้ด้วยเนี่ยแต่ก็ได้บอกไว้ว่าให้ให้ระบุว่ามีความผิดปกติตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับ เหตุนี้มันก็เกิดได้หลายอย่างอาจจะเกิดจากการที่ ใช้มานานก็ได้มันน่าจะเกิดจากการที่มันใช้มานานแล้วเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้ก็ติดมาเป็นสิบปีเหมือนกันป่ะครับหลายปีนะครับ
อืมน่าจะใช่ค่ะ
แล้วก็ การที่หลุดลงมามันก็อาจจะเกิดจากเหตุสุดวิสัยได้เหมือนกันมันเห็นเขาบอกว่ามีลมแรงอะไรก็เป็นไปได้หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่
อืม
มัน ตรงนั้นวัสดุที่ติดตั้งมันอาจจะเสื่อมสภาพก็เป็นไปได้เหมือนกันครับมันเกิดได้หลายสาเหตุทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ผู้ที่จะเป็นเจ้าของอาคารเนี่ยแหละก็คงต้องหมั่นตรวจตรวจสอบเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็คง
ตรวจสอบเรื่อย
หวังว่าเราไม่ต้องอ่านข่าวเรื่องนี้ซ้ำอีกในปีหน้านะครับมันก็คงปีนี้นะครับ
ๆใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาถึงข่าวอันดับที่สองนะคะ แผ่นดินไหวที่เชียงรายเกิดเมื่อกลางปีที่ผ่านมานั่นเองวันที่ ห้า พฤศจิกายน อันนี้แผ่นดินไหวพบถึงระดับ หกจุดสามริกเตอร์นะคะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าพฤศจิกาเหรอครับจริงป่ะครับ
เออ ขออภัยค่ะ ห้า พฤษภาคมค่ะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะที่พี่หนึ่งเตือน
ครับแล้วยังไงครับ
อันนี้แผ่นดินไหวอยู่ในระดับ หกจุดสาม ริกเตอร์นะคะ เขาบอกว่าเป็นแผ่นดินไหวบนบกที่รุนแรงที่สุดที่เราเคยเจอมา แล้วก็สร้างความเสียหายในวงกว้าง ถนนแตก โรงแรมร้าว ที่สำคัญนี่ออกข่าวของคุณสรยุทธ์เลยยอดฉัตรวัดร่องขุนเอียง แล้วก็คนกรุงเนี่ยผวาเขามีตึกสั่น แล้วก็ยังถือว่าหนักที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีนะคะ รู้สึกได้นานประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ
ครับผมคือสมัยที่ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยเราก็เคยเข้าใจกันว่านะครับแผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ยไม่มีเคยเคยเรียน่อย่างนั้นด้วยซ้ำในตำราเรียนแล้วก็
ใช ใช่ค่ะ เพราะว่า
บอกว่าแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะตามรอยแยก
นะครับแต่ว่าปีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือทางภาคเหนือเนี่ยจริงๆแล้วหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหว หกจุดสาม ริกเตอร์ครั้งนี้ครั้งที่ที่ว่านี้แล้วนะครับมันยังเกิด after shock ตามมาอีกหลายครั้งแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวมาเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาคารบ้านเรือนหรือว่าสิ่งปลูกสร้างในประเทศไทยทั้งหลายแหล่เนี่ยควรจะออกแบบโดยคำนึงถึงแผ่นดินไหวทั้งหมดเลยก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะผมคิดว่ามันก็คงไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ใช่ค่ะ อืม กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ดีกว่า
ครับแล้วก็สำหรับการสร้างโครงสร้างการเพิ่มเงินสำหรับโครงสร้างเพื่อการแผ่นดินไหวเนี่ยจริงๆแล้วเพิ่มเงินอีกไม่มากครับ
ค่ะ ค่ะ อีก
ครับก็ควรจะทำไว้ซะเลยดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเป็นขึ้นมาแล้วเรื่องใหญ่ครับแล้วก็ซ่อมก็เรื่องใหญ่ด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
เห็นบอกว่าแผ่นดินไหวนี่มีไปจนถึงที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ มี after shock ต้อง สาม รอบด้วย ซึ่งในวันนี้เราก็มีคลิปเสียงนะคะ ของท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ อดีตรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั่นเองนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันด้วย
อืม ครับ
เป็นกิโลเมตรที่มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดความเสียหายเนี่ยมันเริ่มจากกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจะเป็นแนวแนวแตกร้าวตามแนวกลางซึ่งตอนนี้สั่งการให้สังเกตละว่าแนวแตกแตกร้าวมันขยายขึ้นหรือเปล่าพอเลยมาถึงหน่อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก็มีรอยแตกขวางถนนแต่ตรงนี้หนักที่สุดนะตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยเอ็ด ร้อยสองก็ยุบเยอะนี่ก็คือคงเข้าใจว่าคงมีการยุบตัวของดินอย่างอย่างอย่างมากจากการสั่นไหวนะครับแล้วก็ตอนนี้คงต้องปิดแน่นอนว่าอาจจะทำเพิ่มทางทางฝั่งนู้นเพื่อทำให้รถสองเลนวิ่งได้คือคงต้องดูว่าเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักของเชียงรายเชียงใหม่นะเดี๋ยวคงต้องดูว่ามีจุดมีดีทัวร์ที่อื่นหรือเปล่าจุดทางที่เบี่ยงนะหรือไม่อาจจะจำกัดไม่ให้รถหนักวิ่งให้รถหนักวิ่งเส้นทางเบี่ยงซึ่งมีเส้นทางเบี่ยงห้ากิโลเมตรจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าคงต้องมาดูทางเลือกอีกทีหนึ่งแล้วจากนี้คงต้องรีบเอาเครื่องมือหนักขึ้นมาหรือออกเอาวัสดุทางลงแล้วก็บดอัดเพิ่มเพื่อคืนผิวทางให้กับประชาชนแล้วก็คงต้องดูอีกทีว่าไอ้การสไลด์ตรงนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะว่าเราก็กังวลเหมือนกันว่าทำไปแล้วมันจะสไลด์เพิ่มอีกนะคงต้องดูให้ดีว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุให้ได้นะครับเรื่องแผ่นดินไหวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะบางทีพอแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยสภาพชั้นดินมันเปลี่ยนไปมันจะเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวเลยก็ได้เรียกเป็น liquefaction ไม่รู้ไม่แน่ใจว่านี่เป็นอันนั้นหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการน้ำหนักที่ลดลงครับ
ครับที่ผ่านไปก็เป็นเสียงของท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ท่านก็เป็นท่านก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วนะครับ ตอนนั้นเป็นวันที่ห้าพฤษภาตอนนั้นท่านก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วจริงๆเราก็คิดถึงนะครับเราก็พยายามจะติดต่อเชิญท่านมาออกมาเข้าสายกับเราเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าท่านยังท่านยัง
ไปเที่ยวปีใหม่อยู่ไหมคะ
ท่านยังบอกว่าช่วงนี้ยังงดออกออกอากาศอยู่นะครับแต่เดี๋ยวแต่คิดว่าคงไม่นานครับ
งดออกสื่อนะคะ
คงกลับมาออกสื่อได้แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อมาข่าวสุดท้ายค่ะพี่หนึ่งค่ะ ข่าวนี้เป็นข่าวที่สลดใจที่สุดเลย เป็นเรื่องของตึกถล่มนั่นเอง ตึกที่คลองหกถล่มค่ะ ก็สาเหตุนะคะ เขาบอกว่ามาจากโครงสร้างของตึกอาจเกิดความชำรุด ส่งผลให้อาคารด้านทิศตะวันตกเนี่ยพังถล่มลงมาทั้งหมด ในขณะที่คนงานกำลังเทปูนชั้นดาดฟ้า สภาพอาคารถล่มลงมาเป็นซากตึกเหลือเพียงช่องลิฟต์ที่ยังโผล่ให้เห็น แล้วก็หล่นลงมาทับคนงานขณะก่อสร้างเป็นจำนวนมาก ซึ่งในข่าวเขาก็บอกว่ามีเสียชีวิต สาม คน บาดเจ็บอีก สิบเก้า คนค่ะ
ครับก็เหตุเหตุอาคารคอนโดอันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าการพังทลายทางวิศวกรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันการพังทลายที่ดีเนี่ยมันควรจะมีการเตือนสำหรับการพังทลายของวิศวกรรมมันต้องมีการเตือนมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
คือเหมือนกับเป็นสัญญาณเตือนเช่นว่ามีเสียงเปรี้ยงปร้างอะไรมาบ้างนะครับ
อืม มีรอยร้าวมาให้เห็น
ให้ให้ ใช่ให้หนีทันหรือว่าแล้วเมื่อเกิดเหตุการพังทลายแล้วเนี่ยมันก็ต้องพังทลายแบบไม่ต่อเนื่อง อันนั้นคือคือการออกแบบที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ากรณีอันนี้เนี่ยมันก็จริงๆก็อาจจะออกแบบถูกต้องนะครับแต่ว่าเนื่องเนื่องจากว่ามันเกิดในระหว่างการก่อสร้าง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ก็มีการตั้งข้อสังเกตไปหลายๆแบบนะครับซึ่งอันนี้ก็ตอนนี้เข้าใจว่ายังไม่มีข่าวสรุปมาอีกทีว่าตกลงมันเกิดด้วยเหตุอะไรกันแน่นะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
เท่าที่เราอ่านมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่าข่าวทุกข่าวของด้านวิศวกรรมเนี่ยยกเว้นไอ้ข่าวที่เป็นเรื่องเรื่องรถยนต์นะครับข่าวอื่นดูเหมือนจะเงียบหายไม่ได้มีข้อสรุปหรือว่ามีข้อติดตามว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันต่อนะครับ
ค่ะ สาเหตุที่แน่จริงแน่ชัดมาจากอะไรนะคะ
ก็อาจจะมีคนมาวิเคราะห์ไว้แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าต่อจากนั้นเนี่ยเราได้ไปต่อยอดหรือเปล่าได้ได้เรียกว่าเป็นมีความมีการเรียนรู้อะไรจากเหตุนั้นบ้างหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรเลยเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุอีกครับคือผมก็คิดว่าผมก็คิดว่าเราคงได้อ่านข่าวประมาณเดิมอีกในปีนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดถ้าถ้ายังไม่เรียนรู้อะไรกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นข้อสังเกตเหมือนกันคือจะเห็นว่างานวิศวกรรมเนี่ยท็อปข่าวเด่นหกข่าวของเราเนี่ย
ค่ะ
ล้วนเป็นข่าวที่เป็นข่าวที่เป็นโศกนาฏกรรมทั้งสิ้นนะครับ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วงานวิศวะเนี่ยอย่างที่ทางวิศวกรชอบพูดกันอยู่เสมอๆนะครับว่ามันเป็นงานที่เป็นการปิดทองหลังพระ
อืมค่ะ
คือเราจะมองไม่เห็นความเสียหายอะไรเลยหรือว่าถ้ามันเห็นว่าทุกอย่างมันยังปกติดีเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ามันมีคนทำงานอยู่มีคนตั้งใจทำงานอยู่มันถึงได้เป็นปกติดี
ค่ะ
เนี่ยครับซึ่งคนนั้นน่ะก็คือวิศวกรนั่นแหละ
ค่ะ
ทำงานปิดทองหลังพระ
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอมัน มีคนทำงานผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ปกติดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นเกิดเหตุอย่างที่ว่านะครับทั้งหกทั้งหกเหตุเลยนะ
ค่ะ
ที่จริงก็เป็นเหตุที่เป็นเกิดจากการทำงานของวิศวกรมีส่วนทั้งนั้นแหละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็นี่ก็เป็น หก อันดับ แต่ว่ามีอีกหนึ่งอันดับ เดี๋ยวเราบวก plus เพิ่มเข้าไปดีกว่าพี่หนึ่งล่าสุดเลย
อันดับอะไรครับ
ใกล้ๆนี่เอง ช่วงคริสต์มาสนี้เลย
อ๋อตอนที่เหมียวไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่ ไฟไหม้ที่สยามสแควร์ค่ะ สยามวันที่ต้นคริสต์มาสค่ะพี่หนึ่ง
สัปดาห์ที่แล้วที่เราจัดตอนที่เรากำลังจัดรายการอยู่เลยนะครับตอนบ่ายๆก็มี
ใช่ ใช่
ไฟไหม้เกิดที่ต้นคริสต์มาส
อืม
ที่สยามสแควร์ดีที่เกิดแป๊บเดียวแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วมากนะครับนับเป็นโชคดี
ใช่ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เกิดจากต้นคริสต์มาสก็ยังไม่รู้ไม่มีสาเหตุไม่ไม่ไม่ว่ายังไงกันว่าเหมือนกันไม่สรุปว่ายังไงนะครับแต่ว่า
ยังไม่แน่ชัด ค่ะ
สำหรับต้นคริสต์มาสพวกนี้เนี่ยเหตุที่มันเคยเกิดมาในอดีตนะครับไม่ใช่ครั้งนี้นะครับก็เป็น
ค่ะ
เกิดจากการที่ไฟมัน overload
อืม ใช้งานเยอะเกินไป
ใช่เพราะว่ามันเพราะว่า
ดวงไฟมันเยอะเกินไป
เพราะว่าไฟที่เป็นส่วนที่เป็นอยู่นอกอาคารนะครับแล้ว
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ต่อเข้ากับระบบของอาคารซึ่งปกติไฟที่เป็นไฟของระบบอาคารเนี่ยจะมีการคำนวณไว้ว่าจะต้องใช้ไฟรับไฟได้เท่าไหร่ไฟนี่หมายถึงกำลังไฟฟ้านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
รับไฟได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถึงแล้วก็ในกรณีที่มันเกิดการ overload ไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีระบบที่เป็นการตัดไฟเขาเรียกว่าอะไรนะ safety cut ระบบ
ค่ะ อืม
ตัดไฟเพราะฉะนั้นพอเกิดไฟ
ตัดก่อนใต้อืม
ลัด ลัดวงจรปุ๊บก็ตัดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับแต่ถ้าเป็นเหตุของไฟที่เกิดจากอุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่นอกอาคารเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าไม่ได้คำนวณโหลดเอาไว้ไม่ไม่ได้คำนวณกำลังไฟเอาไว้
ค่ะ ค่ะ อืมว่าต้องใช้กำลังไฟเท่าไหร่
ใช่เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดกำลังไฟเกินและเกิดไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดเหตุไฟไหม้ก็เป็นไปได้
ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าคิดกันแบบง่ายๆก็อาจจะมีคนไปสูบบุหรี่ใกล้ๆ <laughs> แล้วไปทิ้งไว้ตรงนั้น แล้วก็ ก็อาจจะเป็นเหตุได้เหมือนกันไหมคะ
ก็เป็นไปได้คือจริงๆแล้วเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็น
เนาะ เรื่องใกล้ๆตัวที่เราประมาท
มันมันมันเป็นเรื่องที่เกิดจากความประมาทใช่ทั้งนั้นแหละครับ
อืม ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ หก อันดับข่าว แล้วก็อีกบวกหนึ่งที่เราแถมไปนี่ก็เป็นเรื่อง หก อันดับข่าวข่าวแวดวงวิศวกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวใกล้เคียงกับความประมาททั้งนั้นเลย แล้วก็เกี่ยวข้องกับการออกแบบ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าการออกแบบก่อสร้างที่ดีแล้วก็แข็งแรงเชื่อใจได้ข่าวร้ายๆแบบนี้ก็จะลดน้อยลง แล้วอย่างที่พี่หนึ่งบอกเราหวังว่าปีนี้ข่าวแบบนี้จะลดน้อยลงไปนะคะ
ครับจริงๆปีที่ปีที่ผ่านมาก็มีข่าวที่เป็นข่าวด้านดีของวิศวกรรมหลายข่าวนะครับ
ค่ะ
เช่นว่าข่าวของเด็กไม่ใช่เด็กหรอกครับก็เป็นนักเรียนวิศวกรรมของ มหาวิทยาลัยลาดกระบังนะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังที่ไปเป็นนักบินอวกาศคนแรกหญิงของไทยอันนั้นก็เป็นเด็ก
ค่ะ อืม
จบวิศวกรรม
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆมันมีข่าวที่นักเรียนไทยไปทำความเก่งกาจทางด้านวิศวกรรมมาเยอะจริงๆแล้วทางรายการเราก็ควรจะไปเน้นข่าวพวกนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันสร้างแรงบันดาลใจนะผมว่า
อืม ค่ะ
คือเราพูดจริงเราก็พูดอยู่เสมอนะครับว่าจริงๆแล้วประเทศไทยทำไมทุกคนถึงไปฝันไปเป็นนักร้องกันหมดเลยนะครับทำไมถึงมีฝันอยู่แบบเดียว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้ว ฝันของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ สามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับเป็น
ใช่ใช่
เป็นวิศวกรนักวิทยาศาสตร์หรือเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่นักร้องจริงๆมันก็เป็น
ตอนเด็กๆเหมียวก็เคยฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับ
แต่ไม่รู้ทำไมถึงหันแปรมาเป็นด้านนี้แทน <chuckles> ด้วยด้วยตัวแปรผกผัน
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องพรปีใหม่ก็เหมือนกันจริงๆเข้าไปพูดเรื่องนั้นนิดหน่อยเมื่อกี้ตรงตอนแรกเราไม่ได้พูดถึงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ในส่วนของการขอพรปีใหม่ก็เหมือนกันจริงๆแล้วแต่ก่อนเราก็เคยขอกันว่า อะไรนะครับขอให้แต่ก่อนผมก็เป็นนะครับเป็นตลอดแหละก็คือขอให้ขอให้รวยขอให้ดังอันนี้เป็นคำ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
ขอให้รวยให้สวยให้เฮงให้หล่อขอให้แฟนรัก
อ่าอันนี้ก็เป็น
อืม
อ่าอันนี้เป็นน่าจะเป็น top top ไฟว์ของคำขอนะครับซึ่งพอปีนี้ตอนนี้เราก็เกิดความคิดใหม่คือผมก็มาคิด
อืม
ปีนี้เป็นปีแรกด้วยซ้ำที่ผม เวลาเราไปขอพรเราขอใหม่เราขอเป็นบอกว่า เราขอกำลังใจให้เราแก้ไขในในสิ่งที่ สิ่งที่เราทำไม่ดีครับให้เรามีกำลังใจที่จะไปแก้ไขสิ่งที่เราทำไม่ดีเอาไว้ให้ได้
อืม อืม
นะครับเพราะว่าไอ้เรื่องไม่ดีจริงๆมันแก้ยากนะครับ
ค่ะ อืม ถ้าคุณผู้ฟังได้มาเห็นใกล้ๆตอนนี้นะคะ ตอนนี้พี่หนึ่งมีออร่าเปล่งประกายมากๆ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้ามาสู่ในช่วงต่อไปนะคะ กับช่างตอบกับอาจารย์ธเนศนั่นเอง ใครมีคำถามอะไรสงสัย แล้วก็เดี๋ยวมาฟังกันสามอันดับปัญหาบ้านอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในช่วงช่างตอบค่ะ
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบใน changmuns โดยดร phongthon ธาราไชย และน้อง mameaw ไอริน สนับสนุนโดย C-Panel ผนังคอนกรีตสำเร็จรูประบบ Fully Automatic มาตรฐานสูงสุดในไทย